เอ้าดูซะด้วยว่าเกมอะไรทุกคน RoV ผ่านไปมันก็ต้องมีแบบว่า Free Fire เหรอวะรู้สึกว่า RoV ไม่ใช่อันนี้เกมอะไรวะรู้สึกว่าไอ้ Free Fire เนี่ยเวลาผมเล่นแบบทีมเนี่ยผมจะเจอเด็กน้อยประจำเลยนะแบบว่าเฮ้ยพี่ชุบเดี๋ยวว่าพี่เลยโถพี่โอ้ปืนมันไม่ดีอะพี่โอ้โหอะไรวะเราจะกดคู่หรือเราจะกดทีมดีกดทีมดิพี่รออะไรอะช็อกโอ้ยรู้สึกว่าไอ้ Free Fire มันจะไป X กับนารูโตะใช่ไหมเดี๋ยวอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยมันเปิดไมค์กันได้ปะวะมันต้องมีเด็กเปิดไมค์ดิต้องรอตอนที่แบบว่ามันล้มกันคนเยอะนี่หว่าพี่พาผมมาลงอะไรของพี่เนี่ยช็อกโกแลตถึงแฟชั่นยังทานต่อไปดิพี่รออะไรอ่ะเฮ้ยนี่อะไรอ่ะปุ่มดาวกระจายเหรอไอ้เกมนี้มันมีดาวกระจายด้วยเหรอวะ เฮ้ยเสียงใครลงข้างๆวะ ใครวะเนี่ย ผมเจอบอทปะวะทุกคน ไอ้หนูบอทเปล่าเนี่ย ทำไมผมต้องมาเจอบอทด้วยวะเนี่ยผมอยากเจอคนนะโหดๆนะคนแบบโหดๆนะปกตินี่ลงมาแป๊บเดียวนี่ตายแล้วนะลงมาเก็บของเก็บของอยู่ตายเฉยตอนสมัยที่แบบว่ายังไม่มีจุดชุบอะลงมาปุ๊บตายเลยแล้วก็ลบเกมทิ้งแล้วก็ร้องไห้อะไรเฮ้ยเฮ้ย เอาอีกแล้วบอทอีกแล้วอะคลิปนี้มันจะมีเด็กมาคอมเมนต์ด่าผมว่าแบบเอ้ยพี่โอ้ยพี่อะไรวะไหนกันอยากเจอคนนะเฮ้ยนี่ก็ยิงไม่พักเลยเว้ยไอ้สี่เนี่ยสี่อะไรอะสี่แม่เฮ้ยพี่ผมอยากยิงบ้างอะอันนี้คนปะอันนี้คนปะ คนเปล่าไม่รู้อะเอ้ยนี่คนปะคนปะ โอ้อ๋อ Free Fire โอ้ Free Fire Free Fire โอ้ยเด็กมาดูคลิปนี้ผมโดนด่าแน่ผมโดนเด็กด่าแน่ผมโดนเด็กด่าแน่ ผมโดนเด็กด่าแน่โดนเด็กด่าแน่เลยเตรียมใจเลยเตรียมใจโดนด่าได้เลยพี่อ๋อพี่มันกดตรงนี้วะโอ้ยิงโอ้ไม่เห็นคมเลยลากหัวดิพี่โอ้อะไรวะ พี่ยืนทำอะไรกันวะเนี่ยพี่ยืนทำอะไรอ่ะดักวงเหรอเฮ้ยหรือว่าไอ้นี่มันมีแผนเฮ้ย พี่ผมขอโหดดิอะไรวะ โคตรกระจอกโอ้โคตรกระจอก โอ้ยอย่างนั้นก็โดนหัวเว้ยเฮ้ยผมบอกเลยเมื่อก่อน step การลากหัวผมโคตรจะคมอ่ะเมื่อก่อน พี่ผมขอตึงๆเออพี่โอ้ยโอ้ยโอ้ย คุณดูมันหลับกันหมดแล้วเว้ยผมขอโหดๆสักคนนึงได้หรือไม่ไหนเอ่ยพี่จ๋าพี่ทำอย่างนี้นะพี่ทำอย่างนี้ผมเหงาแย่เลยจะไม่มีใครจริงหรอวะเนี่ยเจอแต่มอไซค์ถ้าพี่ทำอย่างนี้ผมก็ได้นะก็ได้นะถ้าพี่ให้มอไซค์ผมมาอย่างนี้แล้วทำไมมันจะไม่ขับวะไปดิพี่รออะไรอ่ะ
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
อะไรวะการเรียน โอ้อะไรวะมันจบไวจังวะไหนวะมันต้องมีแบบ2-2ไหม2-2อาจจะแบบว่าอยู่ด้วยกันอาจจะคุยกันได้ไงอะไร ไม่เติม2-2 2-2ดูเผื่อมีอะไรดี อะไรนี่คืออะไรพี่เดี๋ยวก่อนนี่คืออะไรจิ้งจกเก้าหางมาจากไหนวะ เฮ้ยนี่มันเพลงอะไรวะ เดี๋ยวเอาเลยเหรอเอาเลยเหรอคนมะเนี่ยคนมะเนี่ยคนมะเนี่ย อยู่ไหนวะ ไอ้นี่ก็ตายง่ายง่าย ใครวะ ใครวะ เจออีกแล้วอ่ะเนี่ยมันไม่มีคนจริงหรอวะเนี่ยพี่ผมขอเออสักคนสองคนก็ได้มาเดินเล่นให้ผมดูหน่อยสบายดีหรือเปล่าเฮ้ยมันยิงดาวกระจายใส่ผมทำไมวะนี่หรอหรืออะไรให้ผมทำอะไรอ่ะ ไป ฮัลโหลนาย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 ไปไหนอะนาย นายขับรถเป็นไหมเนี่ยนายเราขับให้เปล่าเฮ้ยนายตอบแล้วหน่อยดีนายเปิดไมค์ได้ปะเปิดไมค์ได้ปะเปิดไมค์ได้ปะฮัลโหลโอ้ย โอ้ยเรายิงไม่ได้วะนาย Free Fire มันเล่นยังไงวะนายนายนายไม่เอาคนเหรอเราเอาเองก็ได้วะ โอ้ยทำไมมันเก่งจังอะได้ก็ได้วะนายไม่คุยกับเราจริงเหรอนายนายยืนทำอะไรอะ เอ้ย นายยืนทำอะไรอะฮัลโหลฮัลโหลพี่ไอ้นี่มาไงวะเนี่ย พี่ได้ยินผมหรือเปล่าโอ้คุยกับผมหน่อยก็ได้อะไรวะเนี่ยผมต้องเรียกแบบพูดคนเดียวเหงาๆอีกแล้ว มันมาบึ้นรถอะไรแถวนี้วะเนี่ยแล้วเมื่อไหร่ผมจะเจอเด็กที่มันเปิดไมค์วะ ไอ้นี่ก็บอทแล้วเบื่อจริงๆบอทเนี่ยโอ้ยบอทเกมนี้มันเยอะจังวะเฮ้ยหรือว่าไอ้นี่ก็คือบอทวะเดี๋ยวก่อนมันคือบอทหรือเปล่าวะเนี่ยหรือว่ามันคือบอทหรือว่าเขาไม่อยากคุยกับเรา หรือว่ามันเป็นบอทวะเนี่ย นี่ไง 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 นี่ไงทีละเม็ดเม็ดเล็กๆเจ็บนานๆ <laughs> เล่นทำไมวะ เม็ดเล็กๆเม็ดเล็กๆเม็ดเล็กๆคนดูแบบว่าโอ้เม็ดเล็กๆเม็ด เล็กๆเม็ดเล็กๆมัดเล็กเม็ด มด มัด ดาวกระจายก็ได้วะ <laughs> นี่คืออะไรอะ airdrop airdrop มาตรงนี้เลยเหรอเฮ้ยนี่ดีกว่าลากหัวคม SKS แฮวโอ้โหโคตรเก่งไหนใครอีกมาอีกใครหน้าไหนก็มาเหรอวะแล้วไอ้จานเขาไม่คุยกับผมจริงเหรอวะจานโอ้ยคนมันหายไปไหนหมดวะเอาแล้วเหลือ6 <laughs> คนได้ไงวะเนี่ยพี่เฮ้ยเจอแล้วเฮ้ยนี่คนแน่นี่คนแน่นี่คนแน่พี่มาเร็วพี่มาเร็วเจอศัตรู นี่ไอ้นี่ยังคนแน่ โอ้โห แต่งตัวเท่เลยพี่เดินติดกำแพงไงนะอะไรวะเนี่ยโอ้พี่โกโจ ไหนวะแล้วจิ้งจอกเก้าหางมาทำอะไรได้วะเนี่ยนอกจากตกแต่งเนี่ยพี่จ๋าใครก็ได้สักคนหนึ่งพี่เอ้ย แฮว โอ้โห จะไม่มีเด็กเปิดไมค์เลยจริงเหรอเนี่ยเกมหรือว่าผมต้องหาแบบว่าหานี่หาสมาชิก ไหนดูดิ ขอแบบเป็นเด็กนะขอเด็กขอเป็นเด็กอะเด็กน้อยเข้านะลองเข้าดูดีกว่า สวัสดีครับเล่นด้วยได้ไหมครับ
เฮ้ย
เล่นได้เล่นได้พี่พร้อมพร้อมกดเตรียมพร้อมกดเตรียมพร้อม
โอ้ย ผมกดแล้วอ่ะผมกดแล้วอ้าว ใครหลุดแล้วนะนายเราอยากเล่นแล้ว
เล่นอะไร
อะไรก็ได้อะไรก็ได้
อุ๊ยอะไรก็ได้พี่เล่นเขาเลยเล่นเขาเลย
เอ้ยเฮ้ยพวกนายอยู่มไหนกันแล้วอ่ะ
อยู่มสองครับ
เฮ้ยอยู่มสองเหรอใช่ปะเนี่ยมสองอะ
ใช่ครับมสอง
จริงเหรอนายอยู่มสองจริงเหรอ
พี่ ครับพี่ครับ
ใครพูดอะไรวะ ใครพูดอะไรวะ
นายไม่เชื่อเราเหรอว่าเราอยู่มสอง
นายอยู่ปสองหรือเปล่านายปสองอ่ะปสอง
มครับอุ้ยใครอ่ะอุ้ยพี่อายุ16แล้วเหรอ
ฮะ
ทำไมหูฟังฉันมันเป็นอย่างนี้
เพราะว่ามันเป็นเกย์ใช่ไหมพี่
เฮ้ยมันเป็นเคเลยเหรอ
คนไหนเป็นเกย์อะ
คนเนี้ย
คนไหนอ่ะ
ไม่รู้ตัว
อะไร
เฮ้ยอยู่ปสองแน่เลยเนี่ยอยู่ปสองใช่ไหมนาย
ไม่อยู่ปสองไม่ใช่
เมื่อไหร่จะได้เล่นเมื่อไหร่จะได้เล่น
ไม่เล่น
ฮะอันนี้คือมาเปิดห้องคุยกันเหรอ
ใช่
อะไรวะเนี่ยเจออะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยสรุปจะได้เล่นมั้ยในเกมนี้
แล้วนายอยู่มอะไร
อ๋อเรา <laughs> อยู่ปห้า
แน่ใจละอยู่ปห้าเอาดี
พูดจริงๆ
คุณอยู่ปห้าจริงเหรอ
จริงดิครับ
ไม่จริง
จริง
ไม่
จะได้เล่นปะเนี่ยไปเล่นเถอะไปเล่นเถอะ
บอกก่อน
อยู่ปหกอยู่ปหก
เอาดี
ว้าวพูดจริงเนี่ยปหกเนี่ย
เอาไอ้เหี้ยปหก
ทำไมอ่ะ
เสียงคอมมันเหมือนคนแก่จังวะ
กวนตีนขมับแม่ง
แล้วฟังจากเสียงนี่คิดว่าอายุเท่าไหร่
17
ใช่เปล่า ใช่ป่ะเท่าไหร่เท่าไหร่เอาใหม่ได้เท่าไหร่
17
ใช่เหรอ
ใช่
กดเถอะกดเถอะกดเถอะอยากเล่นแล้วก่อนที่แบตจะหมดนะครับ
แบตเหลือเท่าไหร่
เหลือ11
ผมเหลือ1%
พี่จะเล่นไหมเอางี้นะจะเล่นหรือเปล่า
ถามเขา
เขาคนไหนอ่ะ
พี่เปิดมาหน่อย
อะไร กูงงเนี่ยที่มันพูดอะไรกันวะ
พี่ครับผมอยากเล่นแล้วผมอยากเล่นแล้วครับ
ทำไมเสียงเหมือนอายุ21แล้วอะ
โอ้โห21แล้วอะอายุเพิ่มเฉยเมื่อกี้เพิ่ง17อยู่เลยอายุ21เฉยเลยเพิ่มมาสี่ เพิ่มมาสี่เฉย
มันปึ๊กนะมันสากแวดบ่เปิดไฟนะมันปึ๊กนะ
อุ้ยพูดอีสานด้วย
อุ๊ยชอบคนอีสานนะดิ
เราอยากพูดอีสานเป็นอะสอนเราหน่อยดิ
อุ๊ยคำว่าอะไร
มันสากมือถือกับตู้ลำโพงมันบ่เปิดไฟนะมันหนักแล้วนะ
โอ้ยเป็นคนใต้
เฮ้ยคนใต้คนใต้นี่เล่นไหมเล่นเล่นเถอะนะเล่นเถอะเล่นเถอะกดเถอะนะ
บอกเอาพูดดีๆก่อน
ให้พูดอะไร
พูดว่าควย
เดี๋ยว เดี๋ยวยังไงนะ
จะมึงจะอันจะมีจะมาเป็นไร ขำอะไรครับ
อันนี้คือจะเล่นหรือเปล่าหรือว่าแค่มาคุยกันเฉยๆ
ใช่แค่มาคุยกันเฉยๆ
เอาจริงเหรอ
เออใช่ไม่ได้คิดจะเล่นเลยแค่อยากด่าคนมาซ่าน
ขอตาเดียวพอนายตาเดียวตาเดียวตาเดียวพอนะโอเคอะตาเดียว
ไม่ ไม่
เฮ้ยตาเดียวตาเดียวเฮ้ย
ไม่ ไม่ไม่ครับไม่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 
อันนี้ใครพูดเนี่ยผิวเราดำเหรอผิวเราดำพูดเหรอ
ใช่ครับใช่
แล้วคนนั้นน่ะคนนั้นน่ะ คนชื่อสดอะ
เอาแล้วมึงไม่อ่านชื่อหน้าของเขาเหรออ่านไม่ออกเหรอ
<laughs> มันเลื่อนมาพอดีมันเลื่อนพอดีอ่ะมันเลื่อนพอดี
อ๋อ
อุ้ยมีคนเข้ามาด่างวัดสแก
สวัสดีครับสวัสดีครับแม่ คนใต้คนใต้จริงใจ
โอ้คนใต้บอ
อืม
โอ้ย
พี่คนจังหวัดไรนี่
อร่อย
คนจังหวัด
อยู่ชัยนาท
โอ้อยู่ใจนาดเลย
พี่เราเจอคนบ้าสองคนเนาะ
เขาคือใครพูดมาดิพูดบอกผมมาว่ามันคือใคร
เหรอ
ไม่รู้ตัวเลยด้วย
โอ้ยผมอยากเล่นแล้วโอ้ยผมอยากเล่นแล้ว
บอ
โอ้ my god
อะไรวะไอ้เหี้ย
จะโอ้ my god ทำไม
เอา
สวัสดีครับ
อะไรฮะเขาหายไปไหนอะ
เจอคนบ้าหนึ่งคนนะ
ใครอีกอะ
ร้องโหยโหน
โหยโหนโหยโหน โหยโหนมีแต่โหยหวนไม่ใช่เหรอวะ โหย โหยโหนโหยโหนโหย โหยโหนโอ้ยแบตจะหมดแบตจะหมด
เหลือกี่เปอร์เซ็นต์
เลือกอยู่8%แล้วโอ้ยอยู่ๆก็เป็นคนใต้
ผมเหลือ2%
เอาเพิ่มมาได้ไงวะเมื่อกี้บอกหนึ่ง
กูชาร์จอยู่ ทำไมต้องทำเสียงแบบนั้นอ่ะ
โอ้ย
เราหนาวเราหนาวอยู่ห้องแอร์
ร้อนหนาว ไม่จริงอ่ะกูร้อน
ห้องผมเปิดแอร์
ผมก็เปิดแอร์เหมือนกันนะผมก็ยังร้อนอยู่เลยอ่ะ
นายอยู่จังหวัดอะไรเอางี้ดีกว่านายอยู่จังหวัดอะไร
สุโขทัย
โอ้ยสุโขทัยนี่เขาพูดกันยังไง
เปิดไฟ
หลอดไฟเหรอ สวัสดีครับ <laughs> ขำทำไมอ่ะสวัสดีครับคุณมิก
ใครไม่รู้
คุณมิกครับสวัสดีครับเปิดไมค์ได้ไหมครับ
ไฮตู้อะ
เอา
อ้าว
หายไปไหนแล้วอ่ะ
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเขากำลังเขินอยู่
อ๋อเป็นเพื่อนกันสินะ
ไม่ใช่อันนี้น้องผมเอง
อ๋อโอเคครับแล้วเราจะเล่นกันหรือเปล่าครับถ้าไม่เล่นงั้นเราไปละ
ไปเลยน่ารำคาญ
โอ้ยนายรำคาญเราจริงปะเนี่ย
ไม่จริง
ไม่จริงแล้วจะพูดทำไม
ไปละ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 
เออเรื่องของ
เฮ้ยเย้